สวัสดีจ้า เช้านี้เราอยู่กันที่เบสแคมป์เนินไร่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ เนินไร่ใช่ไหมเนินไร่เบสแคมป์ จะบอกว่า บรรยากาศสวยมากเหมือนอยู่เขาใหญ่เลย จริงๆแล้วเขาแบบมีให้ตั้งแคมป์ด้วยแต่เรามาวันนี้มันเป็นวันหยุด มันก็เลย
ขอเสนอหน้าหน่อย
<laughs> มันก็เลยไม่มีคนแล้วก็ไม่มีอะไรขายให้เราด้วยเออแต่วันนี้ลมดีบรรยากาศดีมากๆแล้วแบบ
เขาใจดีมากเลยเขาให้เข้ามาถ่ายรูปได้
ใช่ แล้วแบบดูดิเหมือนอยู่เขาใหญ่เลยอ่ะ สวยเนอะ เออใช่ไหมน้องเปรี้ยว
ต้องมาเป็นที่หนึ่งต้องมาต่ำมาก
ใช่เราต้องกลับมาซ้ำนะเนี่ย
บ่อยๆด้วย
<laughs> นะถ่ายรูปกันแบบสนุกสนานมาก หลานได้รูปเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าวันนี้เขาตั้งใจว่าจะแต่งตัวแบบสไตล์เดินป่าแล้วก็ มาถ่ายรูป บรรยากาศแบบ เอ่อตั้งแคมป์อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ไปนั่งพักตรงนู้นละ ตึงๆ เออ เดี๋ยวเราจะเอาภาพบรรยากาศนะคะไปให้ดูเพราะว่าวันนี้เขาปิดอะเสียดายอะเออ
ก็ป๊า เดี๋ยวก็เอาไปแกงอีกอ่ะโอ้ แล้วก็จะมารีวิวเตาอบใหม่ ดูความใหม่ ดูความใหม่ของน้อง ดูน้องมีไฟใส่ให้ด้วย รุ่นก่อนเราไม่มีไฟ ขวดละสองขวด อันนี้ขวดละสามขวด อุ้ยดีอะ มีหมุนแกนไฟบนไฟล่าง มีเปิดพัดลมให้ด้วย มีไฟบนแล้วก็เปิดพัดลม
แล้วอันนี้ใช้อะไรระบบอะไร
อันนี้ใช้ไฟบนไฟล่างธรรมดาค่ะ ไม่ได้เปิดพัดลม
เออไฟฟ้าใช้ไฟฟ้า
เออไม่ใช่ไฟฟ้า <laughs> แล้วก็อันนี้เวลาสามารถตั้งได้ถึงสองชั่วโมง พอเถอะเดี๋ยวมันไหม้ พอก่อนถ้าไม่มันไม่ออกนะ เราจะเปิดเราจะเปิดดูดูดู texture ดู texture
มีคนเห่อเตาอบหนึ่งอัตราแถวๆนี้เห่อมากๆอะไรไม่เหรอ
มา
อ๋อตกใจ
อะไร คิดว่าไม่
เออคิดว่าไม่ เห่อมากเห่อเตาอบมากมัวแต่ขายเตาอบจนคอนเฟกต์จะไหม้แล้ว
ไฟมันแรงเด้อ
เออ งานเป็นไงดีไหม
ก็ดีแหละก็ของใหม่อ่ะเธอ
อาจา
แต่ว่าถาดมันขึ้นไปนิดนะ
รย์
เธอดูดิ น่ารักมาก
มีคนทำคอนเฟกต์ให้เรากลับไปกินที่ห้องนะ ด้วย
จ่ายตังค์ด้วยค่ะ
ด้วยความใจดีของเขานี่ดูสิ
คือต้องบอกว่าเราสวยด้วย
เออ
สวยและใจดีและน่ารัก
คนสวยเหรอ <laughs> คนสวยคนใจดีวันนี้เขาป่ามากเลยนะเขาอุตส่าห์เลี้ยงเราเลี้ยงคอนเฟกต์เราหนึ่งถาด
น่ารักสวยและ อะดวงเลย เธออย่าลืมเก็บไปกินด้วยนะเสียดาย
แล้วพี่บอกว่าโตเป็นสาวแล้วแล้วจะไม่ให้เราแก่ได้ไง
ใคร
<laughs>
นะพีท
หรอ
บอกโตเป็นสาวแล้วจะไม่ให้เราแก่ได้ยังไง โตเป็นสาวค่ะนะ
อุ๊ย ลงอีกแก
อ่าร่วงอีกแล้วเฮ้ยเธออย่าทำร่วงเยอะดิเดี๋ยวเราเหลือกินน้อย
เธอของฟรี
เดี๋ยว
บอกป้าหลับตาสิ
เออป้าหลับตาหลับตาหลับตาปะ
บ้าเธอเธอต้องแบ่งให้น้าต่ายด้วยนะ
พอเปล่า
อ๋อพอคนละถุงก็เหลือเฟือแล้ว กินอะไรเยอะนะเปลืองอ้วน
อ๋อ เราจะอ้วนไงเราคนอ้วน
อ้วนเธออ้วน
คนอ้วนต้องกินเยอะๆ
อ้าปากนะ
<laughs>
อ้าปาก